เรากำลังตั้งร้านค้ากันแล้วครับที่ เซฟวันนะครับพี่น้องวันนี้มาเซฟวันครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่างไรครับนี่ นี่ก็จะเป็นโซนใส่ฟิล์มนะครับพี่น้องโทรศัพท์ ดูทางนี้พี่น้องนี่ โซนของกินทั้งนั้นเลยพี่น้อง เอฟ ซี อย่างไรครับนี่ โซนนี้ก็จะเป็นโซนกำกึ่งกำกึ่งพี่น้องว่าจะลงไม่ลงครับพี่น้องนี่ นี่ โอ้ยฝน มาแล้วพี่น้อง กางเกงพี่น้องนี่ วันนี้แถบนี้ยังไม่ลงเลยพี่น้องนี่ดูสิครับพี่น้องนี่ ยังโซนยังว่างอยู่เลยพี่น้องนี่ ดูบรรยากาศข้างหลังนี่ครับโอ้โหไม่น่าไว้ใจเลยพี่น้อง เอฟ ซี อะไรครับนี่ วันนี้ผมมา รีวิวสถานการณ์ให้ดูที่เซฟวันนะครับพี่น้อง นี่ นี่จะเป็น กางเกงอันนี้จะเป็นถุงเท้าครับผม